โคตรซิ่งอ่ะ
เกาะพร้อมไหม
สามสี่อะของจริง
ถ้าเดี๋ยวขอขอขอทำ เอ อี ดี ใหม่หน่อยนะครับ เอ อี ดี หมดแล้วช่วยปีหมดครับ
ได้ ได้
พี่เฉินให้ผมไว้อันหนึ่งเนี่ยเอาไว้ชุบพี่
ต้องต้องขอลุงทำเนี่ยต้องขอลุงทำเนี่ยพี่จะขอขอเงินแดงลุงทำพี่ให้มีเงินแดงเลย
อะไรนะ
ครับครับลุงลุงแล้วมีถุงถุงห่อศพอีกไหมถุงหนึ่ง
มีมี
มีครับ
เลขหนึ่งสี่ห้า
ห่อห่อห่อไปแล้วครับ
เลื่อนไม่ลดก่อนไม่ลด
เก้าเจ็ดครับลุง
ฮะใช้เหล็กเหรอลุง
เฮ้ยเหล็กมันใช้ห้าสิบเก็บไว้ก็ได้
เหล็กใช้ร้อยป่ะครับลุงใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิด
เฮ้ยมันใช้เท่าไหร่วะสามพันสองพันอะไปไปแบ่งไปแบ่ง
พวกมันพวกมัน
ลุงมามามา
มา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 
ไม่เอา
ไอ้มาดี
ไอ้เฮียเอาเงินไปเก็บก่อนเลยเบเบลไอ้เฉิน
ดีโดน
ลุงยิงสกัดไปก่อนได้ไหมครับถ้าอย่างนี้
ได้ได้ได้
มาจริงมาจริงมา
จะหนีไหม
พืชเลยนะเวลาเขาใส่อ่ะเขาไปทำที่อะไรท่านั้นเขา
ต้องงัดต้องงัดคนมันน้อย
ต้องงัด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 
ต้องงัดคนมันน้อยกว่า
ถามว่ามึงจะหนีไหม ผมรักนอยอครับ
ลุย
ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไร
เอาอย่างนี้ขี้ดิไอ้น้องบอกให้
ผมไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวครับจังหวะนี้
เอาอย่างนี้เต็ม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 
แทงรถโดนแทงหลัง
เต็มเต็ม
ใส่ก่อนจังหวะนี้ใส่
โอ้หมัดเปล่าโอ้โถเอ้ยเดี๋ยววันเดี๋ยววันหลังค่อยไปเอาเดี๋ยวค่อยไปใส่ด้วยกันหมัดเปล่าอ่ะหมัดเปล่าอ่ะ
โอ้โหหัวแตกกับวันโยกโอ้โหอีโมเพื่อนไปหนึ่งไม่พังเดี๋ยว
ถามว่าพวกมึงจะหนีไหม
ไอ้ไอ้ไอ้ต่อยต่อยต่อยหน้าต่อยหน้า ต่อยหน้าต่อยหน้าต่อยหน้าต่อยว้าวกลัว
ตาย
กลัวกลัวกลัว
ยาฮู
ต่อยตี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 ยังไงตียังไงตีแล้วล่วงโดนปืนยิงมา ตัวปืนอยู่ไหนตัวปืนอยู่ไหน เขาบอกเขาจะเขกยิงบอกขอหลบจังหวะนี้ตีกันไป เขกรถไปเขกลม
ใครวะน่ะ
เชี่ยแตกไม่แตกไว้สัตว์ความยาดิ
ทั้งแทงทั้งฟันโอ้ย อุ้ยจังหวะนี้ผู้หญิงทำไงอุ้ยอุ้ยตีตีกันไปครับ เจ เค
ตีเพื่อน
เจ เคแล้วไงแล้วไงใครแคร์มาร้อยพอไหมไปกับนครใจแอร์กูเห็นมึงแล้วแล้วกูนะกรีดยาง
กรีดยางอยู่ตาย
เออเออเออจังหวะนี้จะวิ่งไปแทงจังหวะนี้จะวิ่งไปแทงตาย
หมดหรือเปล่าหมดหรือเปล่า
หมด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 ไม่ลื้อหมดอัวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวแทงแทงแทงกลัวแทงโอ้ตอนนี้ยิงตายไปหมดเลยเขาจะมาดีเออ
กูกู
กลัวกลัวกลัว เฮ้ยไม่เกี่ยวครับอันนี้มาเฟียสเปนครับ
อุ้มได้ไหม
กึกกึก
ไม่ได้มันต้องชุบเพื่อนอ่ะเดี๋ยวกูชุบเพื่อนเดี๋ยวกูชุบเพื่อนถอยไปก่อนถอยไปก่อน
เอาแล้วครับตอนนี้
ได้อยู่ได้อยู่ตำรวจยังมายังไม่มายังไม่มาชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนแล้วอุ้มทิ้ง
เสื้อดำกำลัง
ชุบเพื่อนครับชุบเพื่อน
กูชุบกูชุบไปเฉินมึงชุบไปเซิร์ชขึ้นมา
ขอชุบเพื่อนครับจังหวะนี้
ครับตำรวจมาครับตำรวจ
ช่วยกูไม่มีรถวะไอ้เซิร์ชอยู่ไหนอะที่ตำรวจมาแล้วได้ปะวะศพ
ตำรวจมาแล้วจังหวะนี้ครับผม ตำรวจต้องต้องมองๆครับผม
ตำรวจ
เอาอุ้มไปอุ้มไปเดี๋ยวกูเอาตำรวจเอง
หมอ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 จะเอ๋มาขึ้นหอกันแล้วหมอ หนีก่อนหนีก่อน หมอจะไปไกลผมได้ครับ
อยู่ไหนวะ
ให้กระบองเล่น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 
ตีไปตีไปรับตีไป รับตีไปรับตีไป เดี๋ยวดูฮะสวย
ตายแล้วตาย
ได้ไหมเพื่อนได้ป่าวะ
ไปเคลียร์อย่าให้เขาอุ้มได้นะไปไป
นั่งมาไวมากเลยนะไอ้เหี้ย ไม่ผมขึ้นมาถ่วงตรงนี้
ลุกขึ้นมาปั๊มยานะลุกขึ้นมาแล้วปั๊มยานะ
ผมขึ้นมาถ่วงตรงนี้ให้เพื่อนอุ้มต่อได้ปะนะผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนอุ้มได้หรือเปล่า
กูกูกูมาแล้วครับ ไหนคนไหนเพื่อนเรา
กูดิไอ้สัตว์ สุดยอด My Hero ของฉัน แจ๊ค
ไอ้มาดีไอ้เฮียที่กูติดคุกคนเดียวไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงอุ้มได้หมดเลยไอ้เชี่ยมึงอุ้มดูมึงมึงอุ้มมันได้หมดเลยเนี่ย
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
มึงให้หมอชุบดิไอ้แจ็คไอ้โง่
ไม่มีเงินแดงเอ้ยเอา
ไม่มึงให้หมอชุบดิมึงให้หมอมาชุบดิ
เออเฮ้ยหมอจะชุบป่ะ
หมอ
จะชุบไหม จะชุบไหม
อะไร
ไปยุ
เอาดิเอาดิ
ตอนนี้กดดันหมอ
ชุบชุบจะ เจ เค ไหมชุบ เจ เค ไหม
มาชุบ
เฮ้ย
เอ็มไหนทำไมได้
คนไหนบ้างคนไหนบ้าง
เจ เคชุดดำไง
สูตรดำชุดให้หมดสูตรดำชุดให้หมด
หมอพลาดแล้วที่หมอถือมีดหมอจะแทงเหรอ
ตาบอดสี
เขาเริ่มไม่กลัวแล้วว่ะตีไอ้สัตว์มันมีไอ้ปูตินอยู่ว่ะ
ไม่มีปูตินแล้วไม่มีปูตินต่อไปแล้ว
เหรอ
ไม่ไม่ไม่
มีแต่เปาแล้ว
ค่ะพี่เปาค่ะพี่เปา
เปาบุญจิ้นน่ะ ชุบไม่ได้ไม่มีที่หมอไปชุบ
หมอไปชุบชุดด
ไปเตรียมห่อเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวให้หมอให้ชุบดีจีให้หมดแล้วก็เดี๋ยวให้ตำรวจแล้วก็ค่อยชุบ
ใหม่มา
ใส่บิลเลยใส่บิลเลยใส่บิลเลย
เร็วเร็วไปเอาถุงศพ
ชุบชุบ เจ เค เสร็จชุบตำรวจเลย
ไม่ชุบ เจ เค เสร็จชุบดีจีเสร็จโง่
อ๋อเหรอ ชุบดีจีนะเออ
ชุบ เจ เค เจ เค เจ เค ชุบ ดี จี เสร็จแล้วก็ชุบ เจ เค เสร็จแล้วชุบ ดี จี เจาะต่อแล้วก็ชุบตำรวจต่อ ไม่เอาครับผมไม่ได้กักขาครับไม่ดุแต่ว่าตำรวจจะมีอีกชุดหนึ่ง เตรียมเกาะไว้ใส่กล่องไว้เกาะเกาะเอาให้เคลียร์
ธนาคารหมด
ไม่ครับเอดีปั๊มเพื่อนเห็นไหมครับ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องให้หมอให้หมอชุบได้หมอชุบหมอหมออยู่หมอ
ชุบได้ใช่ไหมโอเคครับ
ใช่ใช่หาเพื่อนเราก่อนเฉิน
ให้ลุงพาบอกมาคนหนึ่งครับมีตรงนี้อีกครับ
เฉินเรียกหมอเลย
รู้อย่าลืมนะมันตื่นมามันใส่เกราะมันปั๊มเลือดเลยนะ
เออไม่เป็นไรทีละตัวไงทีละตัวไงทีละคนไง
ดีจงดีจี
เลขอะไรพี่เลขอะไร
ผมไม่เล่นกักขังตำรวจครับแต่ถ้าเป็นคนอื่น
ขอโชว์ตำรวจก่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องชุบดีจีก่อนผมจะห่อศพ
กลัวความปลอดภัยค่ะ
ปลอดภัยคืออะไรครับแค่ชุบตัวทีละคนดิชุบคนนี้ก่อนเลยมีเกาะเนี่ย
ชุบหัวฟ้าครับ
ชุบ ชุบชุบชุบดีจีเนี่ยชุบเลย บ่อยเพื่อนมาเราบ่อยเพื่อนมาเต็มตัว ไอเฉินเต็มตัวกูใช้หมอชุบดีจีแล้วห่อไปทีละคน หลอดนอนต้องสั่งก่อนอ่ะมันทำหมอชุบหมอ
ชุบไหมหน้าเคียนซะให้เข็ด
เกียอะไร หมอชุบเร็ว
แป๊บนึง
ผมจะคุณจะช่วยตำรวจไหม
เอาที่ชุบ
งั้นงั้นผมผมไม่ให้ชุบตำรวจแล้วไม่ต้องให้ชุบดีจีเลยนะถ้าอย่างนั้นน่ะ
หมดแล้วเนี่ยพี่หมดแล้วเนี่ย
จะเอายังไงจะเอายังไงอ่าโอเค ผมไม่กักขังตำรวจนะถอยถอยถอย
ลบลบลบไปลบไป
รอตีด้วยรอตีด้วยมันจะวิ่งขึ้นรถ
เอ่อหมอหมอหมอ
โอเวอร์ไว้มึงอย่าให้ค่าสายตาตำรวจมันเร็วมันยิงมันล้มหมดเลยนะมึงยิงกระจายกันหน่อย
ขอตำรวจไอ้ขอหมอ
จอมยิงตำรวจได้ครับเอ้ยมีตำรวจ
ขอหมอ
ชุบก่อนเถอะ
ตำรวจร้อง
เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมาเฮ้ยตำรวจมา
ยิงแมวดิยิงแมวยิงแมว
ถามว่าพวกมึงจะหนีไหมไอ้ตำรวจ
จบวิถีบูธ
ไปไหนวะเอาไอสัตว์อยู่ไหนวะ กูเองกูเองอย่าแย่งกัน อ่ะได้แล้วหนึ่งคน
มึงห่อไหมครับ
แม่
ผมไปคนหนึ่ง ทีละคนหมอมึงชุบทีละคนทีละคนทีละคน
ไว้
ทีละคน
มาดิ
ระวังระวังระวังกูเองกูเองปล่อยปล่อย
โอเคโอเคตาย
อุ้มไปอุ้มไป หมอชุบอีกหมอชุบอีก
ครับอย่าอย่าชุบหมดนะ
ทีละคนทีละคนทีละคนนะทีละคนนะชุบต่อชุบต่อ
ฮัลโหลไอไอไอเนี่ยยายายามันไปซื้อตรงโรงพยาบาลตรงนี้ได้ปะ
โรงพยาบาลนอกเมืองเลยพี่
โอ้โห
เกิดนะอย่าแย่งกันนะ
ผมมีแบ่งนี่มีอันหนึ่ง
ยังอุ้มไม่ได้โอ้โหดับ
ตีไปตีตีตีเอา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 
ถามว่ามึงจะหนีไหม
อ้ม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 
ได้ละ
ชุบต่อหมอชุบต่อหมอชุบต่อ
ตลอมาตลอมาตลอมา
เออตอรอมันมาไม่เยอะเล่นได้เล่นได้ชุบต่อชุบต่อ
มันน้อย
มันน้อยมันมาน้อย
ตบพี่
เร็ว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 หมอหมอ
มาดิ
ไอ้ตีคุมโซนตรงนี้ก่อนตื่นมายังหมอหมออยู่ไหนล่ะไอ้เหี้ย
หมออยู่ไหนหมอไม่
เอ้าเหี้ยหมอหาย
งั้นงั้นก็วอกับตำรวจกักขังมาเลยถ้าอย่างนั้นอ่ะถ้ามันไม่ชุบก็กักขังแม่งเลย
ขังหน่วง
ตำรวจ
ตำรวจน้อยตำรวจน้อย
ให้ตำรวจน้อยตำรวจน้อยงั้นขังมันเลย
ไม่ต้องห่อมันก็หาย
เอองั้นก็ปล่อยอย่างนี้แหละรอเอาตำรวจรอเอาตำรวจถ้าหมอ
ไอ้เบงไอ้เบงมาไอ้เบงมากระทืบไอ้เบง
ไม่ไอ้เบงไอ้เบงประชาชน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
พอแล้วก็เลิกไปแล้ว
โทษทีโทษทีโทษทีกินไปไหนกินไปไหน
ขอโทษ
ตำรวจมาตรงนี้บอกว่าตกตกตำรวจตรงนี้
คุมโซนไว้เฉินคุมโซนไว้คุม
ได้ได้ได้เดี๋ยวลุงยิงให้เฉินหน่อยได้ไหมครับพอดีตำรวจมันพยายามจะเข้ามาเอา
ได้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 
เดี๋ยวลุงยิงให้หน่อยลุงยิงให้เฉินหน่อย
อยู่ไหนอะ
นี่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 เดี๋ยวลุงหลังหลังหลังไอ้เนี่ยหลังไอ้มาแล้วลุงเห็นปะ
ขวาลุงขวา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 ลุง
รถตำรวจขึ้นได้ไหมครับ
ขวาขวามีขวาด้วย
ขึ้นได้
มีขวาด้วยมันล็อกพี่
มันล็อกมันล็อกมันล็อก
ไม่ล็อกไม่มีล็อก
สวย
พี่ไปด้วยไปด้วย
โคตรแรงไอ้สัตว์
ขึ้นมา
ผมไปด้วย
ไม่มีล็อกลุงนี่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 
รถมายิงไหมลุง
ล้มแล้ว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 
เดี๋ยวเลย
ตีนะ
ขอโทษจากใจครับขอโทษจากใจครับ
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งตีผมอย่าเพิ่งตี
ตีเลยตีเลยขึ้นรถมาก่อนขึ้นรถมาก่อน
ไม่ไม่ไม่ผมโดนผมโดนบัมโดนบัม
โอเคเอาโดนบัมเอาโดนบัมโดนบัมโดนบัมรอรอรอเอารอ
รอผมขึ้นรถก่อนรอผมขึ้นรถก่อน
เอา
ใช่เหรอมันโดนบัมมันโดนใครบัมวะ
มันสะกิดนิดนึงอ่ะ
กูยิงล่วงนะไม่กูยิงล่วง
ไม่โดนบัมแล้ว
ใช่ใช่แล้ว
ผมผมจอดบอกไงผมจอดบอดไงผมจอดบอกก่อนไงว่าว่ามันหยิบทำไม่ได้
อ๋อโอเคไม่เป็นไร
โอ้ยผมไปก่อนได้ไหม
พี่พี่
เมื่อกี้ผมกลับไปแล้วอ่ะโอ้เกินเมื่อกี้ผมกลับไปแล้วนะ
ลุงลุงลุงบน
ลุงเมื่อกี้ผมกลับไปแล้ว
ไปก่อนก็ได้ไปก่อนก็ได้ไปก่อนก็ได้ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เอาลงลงมาแม้ตัวตัวแม้ตัวตัวแม้ต่อให้ด้วยต่อให้มีเกาะด้วย
ตัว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 
ตัวไม่มีเกาะแล้วครับ
ตัวตัวเปล่าให้มีเกาะด้วย
ผมไม่มีเกาะ
ตัวตัวได้ไหมกันน้องผม
ปล่อยไม่ปล่อยไม่ได้มันไปไกลอุ้ยเฮ้ย
ฮะลุงไม่นอนใช่ไหมเนี่ย ต้องแยกศพ
ได้แล้วได้แล้ว
ครับ
ไม่นะหมอมันไม่ช่วยเราคือไอเนี่ยเราก็ขังมันอะ
ลุง
ศพตำรวจหายไปไหนวะตีไอ้ไอ้ศพตำรวจหายไปไหนวะเกียร์
ไม่
พี่ติ
ไม่รู้
พี่ติ
มึงชุบใครอะมึงชุบใคร
ชุบเพื่อนเราเพื่อนเราตาย
พี่ติเขามีมียา
อยากจะรู้ว่าไทยบ๊อบไม่เอามึงใครเขาจะเอา
แล้วหมอหมอตายหมอตายได้ไงอ่ะหมอตายเราฆ่าเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีใครฆ่านะ
ลุงไม่ได้ฆ่าเนาะ
ไม่ได้ฆ่าไม่ได้ฆ่า คือตอนเนี้ยถ้าหมอมันมาใช่ป่ะก็คือให้หมอมาชุบดีจีแล้วค่อยมาชุบตำรวจ ถ้าถ้ามันไม่มาเลยอ่ะเราก็ขังมันไปเลย
ได้ได้ได้ลุงลุงเอาศพไว้ก่อนก็ได้
พี่ติมีอันไหมพี่ติมีอันไหมฮะ
ไม่ตอนนี้กูง่วงนอนจัดเลยใครก็ได้ไอ้เกียร์เกียร์ใครก็ได้ใครก็ได้
ไปก่อน
ไปดิ
วางเลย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 
เอาสามร้อยโลให้พี่นิกกี้ไปซื้อยาให้ไหม
พี่เฉิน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 
ขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้นี่ไปซื้อมาแล้วอ่ะ
มีคนไปซื้อป่ะ
ไม่ไม่ไม่
นี่นี่นี่
มีหมดอ่ะพี่มีโคตรเยอะ
ทุกทีพี่หนูอย่าลงไปดิ้นอีกนะ
โอ้ยเหี้ย
มึงตะโกนดิ มึงจะหนี
ไม่คือโรงพยาบาลมันอยู่ไกลไงประเด็นน่ะโรงพยาบาลมันอยู่ไกลเหี้ยมึงต้องสั่งคนเนี่ยสั่งทีมเนี่ย
ไอ้นี่อาเหลี่ยมหนาเตอะขอเอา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 ว่าน้องเจ็บ
บุตรดิไอ้เหี้ยตายไปน่ะไอ้สัตว์
ไม่เหมือนชาวบ้าน
การในโชคไอ้โชคเป็นคนทางการในโชค
ตีไปตีไปตีไปตีหัวตีหัวคนเดียวตีไป ตีไป ตีไปเรื่อย
ไอ้ทอมีไม้
ๆไฟดับ
ไอ้นี่สู้ไอ้นี่สู้ไอ้นี่สู้
เนี่ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้ยินเสียงเหี้ยอะไรเลย
ตาย
แม่งเอ้ย
มีห่อป่ะมีห่อป่ะมีห่อป่ะ
มีห่อมึงห่อไว้เลยห่อไว้เลย
เหี้ยอะไรเลยตอนเนี้ยผมไม่ผมไม่ได้ยินเสียงเหี้ยอะไรเลย
เดี๋ยวกูขึ้นนะ เดี๋ยวกูเติมกระสุนให้ก่อนรอรอนะครับ
เอาอันดับสี่ให้ลุงก่อนก่อนดีไหมครับ
ไอ้เหี้ยทำไงดีวะเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดี
ลุงลุง
ครับ
ลุงไปด้วยดิว่าอยาก
เดี๋ยวให้พาอันดับสี่ให้นะ
หลอดน้ำหมดแล้ว
ให้นะ
ไฟดับแป๊บนึง
ให้มึงเช็คดู When I come through J to the K โดนกู slay within one แค่ว่ามึง sorry I can't do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องมองดู be me get out.